Tell me that you love me and you need me, but leave me out to dry. Oh, I thought it'd be.
ตรวจโควิดมาเดี๋ยวเราจะรอผลพรุ่งนี้ สุดยอดมากเลยอีกคนก็เป็นกำลังใจให้ สุดยอด เฮ้ย ฉันจะไม่เห็นนะ โอ้เย่ untouchable นะคะนี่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  ผัดอะไรกินคะโอ้ ว้า
จ้าจ้าย่ายังจ้ายัง จ้ายังจ้า ยิ้มหวานหอมหอม หอม หอม
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่สนามบินกันแล้ว <laughs> ดูเราเขากันที่สีผมค่ะ ขอเติมพลังค่ะทุกคน นี่คือสภาพเรา วิ่งมานานมากสุดท้าย มีอยู่สี่คนนั่งรอเครื่องบินอยู่
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
ค่ะทุกคน ถึงแล้วใช่ ถึงที่สิงคโปร์แล้ว แล้วเรากำลังจะไปที่
ที่ไหนไม่รู้ ที่ไหนไม่รู้
เราไม่รู้ค่ะจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเราจะต้องวุ่นวายอีกแค่ไหน
จะเจอปัญหาอะไร
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear.
เขาบอกให้เดินหน้าเราก็เดิน
เดินไปทางไหนคะ
ซึ่งจะมีอะไรต่อเราไม่ติดตามค่ะทุกคน เมื่อค่ะคือจะบอกว่าเราเดินวนตรงที่เดิม about three times เนี่ยรอบที่สามแล้ว คือคนนู้นบอกให้มาตรงนี้ คนนี้บอกให้มาทางนู้น โอเค นอนนี่แหละ นี่รถเข็น เราจะมาจะไปทำ swab test ค่ะ
มองทางไหนได้
อวยพรให้เราด้วยเพื่อนคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งไปตรวจ swab test มา
เป็นการตรวจที่งงมาก ที่ไทยเราจะจมูกแล้วก็ปาก
แล้วก็จมูกอะรูเดียวแต่ที่เนี่ยจมูกสองรู
แต่คือต้องแยกนะ รวบเลย
คือเลาะคอจนเราไออะ
ถ้าปากไม่เนี่ยไม่กว้างพอเขาก็แบบอา เหมือนเรียนดนตรีแบบอา กูแบบจะอ้วกอะ
ใช่ฉันถึงกับไอ จะ ขออยู่ด้วยกันได้ไหมเราเป็นพี่น้องกัน ไม่มีคนเลยนอกจากเราสองคนโหถ้ามาคนเดียวคือบอกเลยนะคะว่าเหงามากๆ ออกจาก airport แล้วนะเพื่อน เพื่อนเต้นไหมเพื่อน
ไปนะไทย
ไม่น้องค่ะ
แขกรับเชิญที่
จะถ่ายกันเลยค่ะถ่ายกันเลยค่ะ งงมากคือแบบอยู่ดี คือเมื่อกี้ไม่ตก พอตัดติดถนนตก งงมากค่ะ
This could be good for me.
คลิปนี้มารีวิวห้องกักตัว 14 วัน 50,000 บาทที่สิงคโปร์ค่ะ นี่มันสบู่มุกเบอร์รี่ ซึ่งโรงแรมรัฐบาลจะเป็นคนเลือกให้เรานะคะ เราไม่สามารถเลือกเองได้ อยู่แล้วโล่งมากค่ะ กระเป๋าตังค์เนี่ยค่ะโล่งมากเลย ขออภัยนะคะ ห้องไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่วันนี้จะมาให้ดูภาพรวมกันค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งจะต้องอยู่เพียงคนเดียวทั้งห้องนะ ห้ามเจอผู้คนห้ามออกไปไหน เหงานี่แหละเหงานี่คือความจริงที่ต้องเจอ เวลาทานข้าวก็จะมีคนเอาอาหารเนี่ยมาวางไว้ให้หน้าห้องเรา ซึ่งก็ไม่เจอใครอยู่ดี
Is there a chance for me to clean your memories? Will I slowly lose my mind? Will I slowly
14 days.
Yeah.
Work or study?
Study.
Work, study.
School is in Marina Square.
Too long ah, 14 days.
Yeah.
All stay in hotel ah. Very tired lah. Last time you stay this area?
No, I stay in Chinatown.
Chinatown.
Yeah.
Why this one shift in Toa Payoh?
Oh, 'cause live with my friend.
14 day you pay the hotel, you pay your own.
Yeah, $2,000.
Huh? Oh, 2,000.
Yeah.
You stop that How many times?
Yeah. Three times.
Three times. Ah.
Listen, y'all, these kids want to act up in school, want to go to school and embarrass you, want to make like they ain't got no home training. So I told my son, don't go to school and embarrass me no more. I take care of you, son. I give you anything you want. I discipline you. But you're gonna embarrass me like this? No, so now I'm gonna cut his hair, send him to school with a bald head.